สวัสดีครับวันนี้เรามา ดูนักแม่น นะครับ พาม่วนนะครับทุกคน หมดยังยัง โอ้โหทำไมต้องยิงใกล้ๆด้วย
อ่ะ
ทำไมต้องยิงใกล้ๆด้วย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่แม่น
เดี๋ยวมันไม่โดนเหรอ
ครับ
อันนี้อันนี้กี่นัดนะ
สิบนัดครับ
สิบนัดกี่คะแนนเดี๋ยวนับนะ อันนี้เท่าไหร่เก้า
อันนี้สิบครับ
นี่สิบ
ในวงคือสิบ
อันนี้เก้า
เก้าคืออันนี้วงนี้ครับ
นี่ สิบยี่สิบ
ครับ
หนึ่ง
สิบสิบสองนัดแล้วก็เก้าห้านัด
แปดอันนี้ถือว่าอะไร
อันนี้
อ่ะเดี๋ยวมาเทียบนัดสองรอบสอง
ครับ
จะได้น้อยหรือมากกว่าครับ นะจะได้น้อยกว่าหรือมากกว่า ต้องให้ได้มากกว่านะ ถ้าได้น้อยกว่าเลี้ยงนะโอเคป่ะ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดรอบนี้เข้าเป้า เข้าเป้าเบอร์เบอร์สิบ
กี่นัด
ห้านัด
อ่า อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่พี่แจ๊บพะ
พี่พี่ออสเลี้ยงเบียร์ลังหนึ่ง
เอาได้ ถ้าไม่เข้าเหรอ ออเรนจ์สองลัง โอ
ได้ครับ
อ่าสองลังนะสองลังต่อหนึ่งลังนะครับ
เข้าเป้าเข้าเป้าสิบคะแนนห้านัดนะครับ
อ่าห้านัดถ้าหกนัดพี่เลี้ยงลังหนึ่ง
แต่ว่า
ถ้าหกนัดพี่เลี้ยงลังหนึ่ง
อ่าโอเคครับ
อ่าถ้าน้อยกว่าห้าหรือว่าเท่ากับห้า
เดี๋ยวเลี้ยงคืนลังหนึ่ง
สองลัง
อ่าโอเคได้ครับ
น้อยกว่าห้าหรือว่ามากมากกว่าห้าเอ้ยไม่ใช่ น้อยกว่าน้อยกว่าห้า เท่ากับห้าออเรนจ์ สองลัง
โอเคครับ
โอเคเช็ดก่อนเช็ดก่อน เช็ดก่อนดิเช็ด ดูแลความสะอาดให้หน่อยแล้ว ไหนหันมาเออหายแล้วหายแล้วไม่มีอะไรครับทุกคนไม่มีอะไร นี่นะฮะวันว่างของน้องออเรนจ์นะครับทุกคน เราก็ปรับเปลี่ยนคลิปกันบ้างนะดูหมอลำมันเยอะนะฮะมันน้องออเรนจ์ น้องออเรนจ์อะไรนะ ปืนกันบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าปืนอะไร
สี่เจ็ดห้าเก้ามมครับ
อืม อันนี้ปืนจริงเลยไหม
ปืนจริงครับ
ลูกไม่ใช่ลูกจริงด้วยป่ะ
เป็นลูกซ้อมแต่ว่ายิงก็ตายเหมือนกันครับ
ไม่เชื่อลองยิงเลยลองยิง เอาละครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนดิสิบห้าเมตรเหรอเอาระยะใกล้แบบนั้นเหรอ เอาไกลกว่านี้นิดนึงได้ไหม ทำไมต้องยิ้มอย่างนั้นด้วยวะ คือ
ถ้าไกลกว่านี้ขอเข้าเป้าเบอร์สิบ สี่นัด
เอาเอาเท่าเดิมเอาอยากรู้ว่าเก่งจริงหรือเปล่าวะ
สามนัด อ่า
หรือว่าฟุก
ไม่ได้ยิงนานแล้ว
อันนี้กี่เมตรนะ กี่เมตรห้าเมตร
ห้าเมตร
เรามาลุ้นกัน อ่ะ หนึ่งแล้วครับทุกคนหนึ่งแล้ว ยังยังอ่ะเดี๋ยวซูมใกล้ๆเลยนะ ออเลนสมาธิสิครับออเลนสมาธิ อ้าวหมดยังครับหมดยังครับ <laughs> ผมทำได้นะครับ ผมน่ะทำได้นะ <laughs> กี่นัดครับ กี่นัด อย่ายิ้มสีสีสิครับทุกคน อย่ายิ้มสีสีอะ ทำไมจะร้องไห้แล้ว <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นครับ กดดันเหรอครับคุณครับ
ครับกดดันครับเจอกล้อง
<laughs> ตื่นกล้องด้วย อ่ะหนึ่งสองนะฮะเราตกลงไปแค่ห้านัดนะครับ <laughs> คนมีอะไรจะอธิบายไหมครับ
ไม่ได้ยิงนานครับ
อันนี้คือคำแก้ตัวใช่ไหม
ครับผม
<laughs> เอาจะท้าอีกไหมครับ เอารอบนี้เขาขอขอแค่สามนัดอ่ะ เอาแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเลี้ยงกาแฟนะ
โอเคครับ
โอเคว่า
ครับผม
อ่า เลี้ยงกาแฟนะครับ รอบนี้ รอบนี้เบียร์สองลังนะครับหมดไปแล้วนะฮะ เบียร์สองลังครับทุกคน ค่ำคืนนี้นะครับ แมนยูกับลิเวอร์พูลนะฮะ คู่แรกลิเวอร์พูลสามทุ่มแมนยูห้าทุ่มนะครับ มีนัดเจอกัน เดี๋ยวเราถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับ ว่าการเชียร์บอลของพวกเราเป็นยังไงนะฮะ แต่บอกได้เลยว่า น่าจะสนุกมั้ง อันนี้รอบหนึ่งกี่นัด
สิบนัดครับ
สิบนัด อ่ารอบนี้เอาแค่สามนะแค่สาม อ้าวกองเชียร์ครับว่าไงครับกองเชียร์ ตอนนี้น้องเอาเลนเสียเบียร์ให้พี่แล้วสองลัง
เอ้า ออเลย
มีอะไรจะให้กำลังใจน้องไหม
ผมกำลังยืนเชียร์อยู่ห่างๆครับ
รอบนี้กาแฟกาแฟ
กาแฟ
เออใครแพ้เลี้ยงกาแฟ
โอ้พี่ออสหาครับพี่ออส
ฮะ
หากินง่ายจังพี่ออส
เอาไม่ เขาเป็นคนเขาเป็นคนท้าผมเอง รอบนี้กาแฟทั้งรถนะครับใครแพ้เลี้ยงกาแฟทั้งรถนะฮะ เดี๋ยวก่อนมันยากตรงไหนเนี่ยเอาบอกมาสิ
อะไรครับ
มันยากตรงไหน
ยากตรงที่ไม่ได้ยิง
คือปกติพี่ยิงตามงานวัดอะอะถ้าถ้าเล็งไอ้ตรงเนี้ย เล็งตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
คือถ้าอยู่ตรงกลางมันก็
ให้ศูนย์หน้ากับศูนย์หลังตรงกันครับ
อ่ะแล้วมองแล้วมันตรงกลางแล้วมันทำไมถึงไม่ตรงมันเกิดอะไร
มันจะมี mark
คือไม่เกี่ยวกับมือสั่นด้วยไหม
เกี่ยวเลยครับ
เกี่ยวเหรอ
ครับผม
งั้นเราก็ต้องเล็งเอาไว้ต่ำสุดหรือว่าไงหรือว่าไม่รู้ว่าจะสั่นไปทางไหน
ไม่เราก็ต้องมือนิ่งจังหวะมือนิ่งที่สุดแล้วเราก็ยิง
อ๋อ อ่ะลองดูนะครับรอบนี้ ขอสามลูกนะครับ อ่า เอาหนึ่งนะฮะหนึ่งแล้วครับ อันนี้ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะฮะเดี๋ยวต้องมาตกลงกันได้หรือไม่ได้ อ่ะ เรายังไม่ต้องตัดสินนะเดี๋ยวเราให้กรรมการตัดสินนะว่าเขาจะยังไง ว่าเขาจะโอเคไหม เดี๋ยวให้กรรมการตัดสินเรายังเรายังไม่เถียงกันนะฮะเราจะจะยังไม่เถียงกันนะครับ อ่ะกรรมการตัดสินนะครับ
กรรมการตัดสิน
อ่ะให้คุณพี่ให้คุณดูหน่อยครับว่า อย่างเงี้ยถือว่าเข้าเป้าไหมครับ ตรงเส้นอะตรงเส้นอะอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามเนี่ย เข้าไหมครับ
เข้าครับ
เฮ้ย
เข้า
เดี๋ยวคุณเข้าข้างกันใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องผมจะเสียกาแฟกัน สวยเลยพี่ออสเนี่ยถือว่ายิงดีมากนะ
เอาเอาเอาตาม เอาตามหลักเอาตามหลักเข้าไหม
เข้า
เดี๋ยวผมไปถามพี่เขาพวกคุณเนี่ยเข้าข้างกันพี่ครับผมถามหน่อยครับ ไอเนี้ยไอตรงเส้นเนี่ยถือว่าเข้าสิบไหมครับ
เส้นไหนครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สิบครับผม
สิบ
ครับแต่นิดเดียวก็สิบแล้ว
อ๋อ
อ่า
อ่าผมยอมแล้วกันครับรอบนี้ผมแค่กาแฟสี่แก้วครับ
แต่โดนนิดเดียวสิบเลย
อ๋อไอ้แค่เดินก็สิบใช่ไหมอันนี้กติกาใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไม่ได้เข้าข้างกันนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เข้าข้างกันชัวร์นะ
เราบอกสากลครับ
<laughs> เอาดีใจนะครับน้องออเรนจ์รอบนี้ทำไมทำได้หนึ่งสองสามสี่ห้า ทำไมรอบนี้ทำได้รอบที่แล้วทำไม่ได้ครับ
เราแล้วกดดันครับ
อ๋อน้องน้องไม่อยากให้พี่เลี้ยงเบียร์ครับ <laughs> อ่าโอเคนะฮะอันนี้คือวันว่างๆนะครับของทีมงานป๋าช่วยนะครับพาม่วนนะครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับว่าพวกเราจะมีดีอะไรนานๆทีน้องออเรนจ์จะยอมให้พี่ถ่ายอ่าฝากฝาก เอฟ ซี หน่อย YouTube YouTube ทำไมต้องยิ้มเขินกล้องด้วย
ก็ฝาก YouTube ป๋าช่วยพาม่วนด้วยครับ
เออแล้วฝากงานเราด้วยดิงานเราที่จะมาถึง
ก็ฝากงานยี่สิบสามกันยายนนี้ครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เออ
ครับ ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องป๋าช่วยพาม่วนด้วยนะครับวันนี้ก็แค่สองลังเองนะครับน้องออเรนเสียไป
หน้าออกมา อันหน้าออกมา อันหน้าออกมาแล้ว
อ่ะมีอะไรจะบอกน้องคุณไหม
อันอันนี้พนันอะไรอีกวะ
ไม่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 พนันละไม่พนันละ
ก็พามาซ้อมครับพามาซ้อมเพราะว่า
เออ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าเราก็ลุยงานเต็มร้อยอะเต็มที่กัน
ใช่ลุยลุยเรื่องหมอลำใช่ไหมไม่เกี่ยวกับปืนเนาะ
เออลุย ไม่เกี่ยวกับปืนไม่เกี่ยวกับปืน
ก็พามาซ้อมเฉยๆครับพอดี
เออ
อ่า อันนะ อันนะมา เพราะว่าน้องไม่ได้จับนาน ห่างเหินมานานครับ
โอเคนะครับสวัสดีครับ